ของมารีสกายก็เลยผมต้องเข้าไปดูแลก็เลยทำให้ต้องมาช้านิดนึงนะครับก่อนอื่นนี้เนี่ยผมในนามของทนายความของคุณอุ้มลักขณานะครับแล้วก็ของคุณโบนะครับก็จะมาขออนุญาตชี้แจงรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องข่าวที่เกิดขึ้นนะครับว่า เกิดผลเสียหายกับคุณอุ้มนะครับซึ่ง ในเหตุการณ์วันนั้นเดี๋ยวผมจะให้คุณอุ้มเนี่ยบอกรายละเอียดแต่อาจจะบอกได้ไม่มากนะครับเนื่องจากว่าเมื่อกี้เพิ่งได้รับ การขอความร่วมมือจากพนักงานสอบสวนให้ไปให้ถ้อยคำกับพนักงานสอบสวนก่อนแล้ว หลังจากนั้นน่ะพนักงานสอบสวนน่ะถึงจะบอกว่า ให้ปากคำเสร็จแล้วถึงจะมาบอกกับนักข่าวอีกครั้งหนึ่งว่าเป็นอย่างไรเพราะว่ามันเกี่ยวกับรูปคดีและอาจจะทำให้คดีเกิดความเสียหายได้ ขอเชิญคุณอุ้มครับ
ค่ะ ก็เริ่มจากเหตุการณ์ในวันนั้นนะคะ ก็ อุ้มมาเชียงใหม่เป็นปกติอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าตัวพี่บอยเองซึ่งเป็นแฟนก็ทำงานอยู่ที่นี่ใช่ไหมคะ เราก็จะมาประจำก็จะมาพักที่เดอะคอร์เนี่ยค่ะ แล้วก็เวลาที่เราจะไปทานอาหารก็จะไปทานที่ร้านมาริสกาค่ะวันนั้นก็เชิญพวก นักแสดงร่วมกันอย่างเงี้ยค่ะ มาทานข้าวที่ร้านนั้นข้างบนนะคะเราก็ทานอาหารกันตามปกติเลยค่ะ
ปกติ
ไม่ได้มีปัญหาอะไร เพราะว่าเราเองก็มาร้านนี้เป็นประจำอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ ก็ขึ้นไปนั่งทานปกติ แล้วก็ช่วงที่ เราไม่ได้รู้เรื่องอะค่ะว่าข้างล่างที่เขาบอกว่ามีการถีบห้องน้ำกันหรือว่าทะเลาะกันข้างล่างคือตรงส่วนเนี้ยไม่ทราบเลยเพราะว่าห้องน้ำอยู่ชั้น3แล้วเราอยู่ชั้นดาดฟ้าค่ะเพราะฉะนั้นเราก็เลยไม่ได้ทราบเรื่องราวตรงนั้นเราก็นั่งกินกันตามปกติเนี่ยแหละค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่
เสร็จแล้วก็มีคนมาบอกว่าให้พวกเรากลับ แต่จริงๆอะเราตั้งใจจะกลับอยู่แล้วเพราะว่ามันประมาณ5 ทุ่มแล้วอะค่ะ ใช่แล้วก็เริ่มเช็คบิลกันแล้วอะค่ะ แล้วก็มีคนให้เรากลับแล้วก็อ่ะโอเคเตรียมตัวกันกลับ เราก็เหมือนเห็นนะคะเห็นไกลๆเพราะว่าโต๊ะที่เกิดเหตุกับโต๊ะที่เรานั่งอ่ะมันไกลกันนะคะเราก็เหมือนเห็นไกลๆว่ามีคนแบบ
ชุลมุน
ชุลมุนกันอะไรเงี้ยค่ะเราก็เอ๊ะเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ เราก็เลยรีบให้น้องๆนักแสดงกลุ่มหนึ่งกลับไปก่อนเพราะว่าเขาอยู่พักอีกโรงแรมหนึ่งค่ะแล้วอุ้มก็เป็นคนดูแลเรื่องรถตู้ให้น้องเขาอะไรเงี้ยค่ะ
ไปก่อนใช่
ก็เลยให้นักแสดงชุดแรกทยอยกลับกันไปก่อน แล้วตัวโบกับตัวเองก็กลับตามหลังเพราะว่าเราเป็นคนจ่ายตังค์
ค่ะ
ค่ะ นั่นก็คือเหตุการณ์ในวันนั้นที่เราเห็น ซึ่ง เราก็ไม่ได้ทราบว่าเหตุการณ์ชุลมุนณตอนนั้นน่ะ
มันเกิดอะไรขึ้น
มันเกิดอะไรขึ้น หรือว่ามีใครต่อยกับใครหรืออะไรเงี้ยค่ะ เราไม่ได้เห็นณตรงจุดๆนั้นนะคะ เราก็ไม่ได้เป็นสาเหตุที่ทำให้มีการทะเลาะอะไรกันเกิดขึ้นอย่างที่เป็นข่าวขึ้นมาค่ะ
ใช่ ใช่ แต่ก็มีสื่อบางสื่อใช้คำว่าแก๊งดาราสาดลุมกระทืบแล้วก็ยืน
อืม
หัวเราะตรงนี้คือมันเป็นสิ่งที่ไม่ได้เกิดขึ้นจริงแล้วก็ทำให้ทั้งโบทั้งอุ้มแล้วก็น้องเนี่ยเสียชื่อเสียง
ค่ะ ใช่
รวมถึงเอ่ยถึงต้นสังกัดว่าเป็นนักแสดงช่องสามก็ทำให้ต้นสังกัดเนี่ยเสียชื่อเสียงด้วยส่วนเรื่องนี้เราก็ คงจะต้องมาคิดกันอีกทีว่าเราจะเอายังไงต่อไปใช่
เห็นทางคุณแม่ของผู้เสียหายอะครับเขา
ค่ะ
เหมือนจะพูดว่า ทางคุณบอลน่ะเป็นคนสั่งให้การ์ดไปทำร้ายอย่างเงี้ยฮะ
คือเราไม่ได้ยินไม่ได้เห็นอะไรตรงนั้นเลยอะค่ะเพราะว่าณจุดที่เราอยู่เนี่ยนะคะ มันเป็นร้านอาหารซึ่งเราก็มีการเล่นดนตรีใช่ไหมคะก็จะมีเสียงดังเสียงเพลงแล้วซึ่งพี่บอลเนี่ยก็อยู่บนโต๊ะอุ้มแล้วก็เดินไปเดินมาหาโต๊ะเพื่อนเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราไม่ได้ยินอะไรตรงนั้นเลยอะค่ะ
พวกเราก็ไม่ได้ทำอะไรระหว่างที่อยู่บนโต๊ะเนี่ยโต๊ะมันเป็นโต๊ะใหญ่เนื่องจากเรามีกัน10
ใช่
กว่าคน
ใช่ค่ะ
เราก็เดินวนอยู่บนโต๊ะถ่ายรูปกันบ้างบางทีคนก็มาขอถ่ายรูปบ้าง
ใช่
ก็เท่านั้นเองค่ะไม่
ก็เลยไม่ได้คิดว่าเราไม่ได้ทำอะไรที่เราไม่เคยคิดว่าตัวเองเป็นอภิสิทธิ์เหนือดาราคนอื่นนะคะคือตัวคุณอุ้มเองเนี่ยก็ทำตัวปกติมากเวลาไปไหนมาไหนก็ไม่ได้มีการ์ดส่วนตัวหรือว่าไม่ได้มีบริการดอะไรที่มาคอยดูแลใช่ค่ะเราก็เป็นปกติของเราอะค่ะ
ไม่เคย ไม่เคย
การไปเข้าห้องน้ำลงไปถ้าเกิดว่าพี่การ์ดเขาจะไปดูแลไม่ใช่แค่เราแค่หรือคนอื่นๆดูแลความเรียบร้อยมันก็เป็นหน้าที่ของเขาซึ่งจุดเนี้ยอุ้มไม่ทราบว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะ
ค่ะใช่
ครับนะครับตอนที่เข้าห้องน้ำใครเข้าห้องน้ำครับที่ตอนเข้าห้องน้ำแล้วเสร็จแล้วมันมีเรื่องจุดเกิดเหตุ
เราไม่ทราบว่าใครเข้าค่ะแต่
เราไม่ทราบค่ะ
แต่เราไม่ได้
เราอยู่
เราไม่
เข้าใช่ไหม
ที่โต๊ะเราไม่ได้เรานั่ง
ได้เข้าอยู่ที่โต๊ะค่ะ
อ๋อเราอยู่ที่โต๊ะตลอด
เราก็อาจจะเข้าแต่เราเข้าไม่ได้ช่วงเวลาที่เขามีเรื่องกันนะคะ
อ๋อ เราได้ยินเสียงคุณบอลตะโกนด่าอะไรมีไหม ตอนที่อยู่ที่โต๊ะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะ
ไม่ได้ยินค่ะ
แสดงไม่ได้เกี่ยวข้องเลยว่า
คือถ้าจะได้ยินพี่บอลพูดยืนอยู่ด้วยกันเนี่ยค่ะพี่บอลก็จะพูดแค่แบบว่าไม่ให้พาน้องเขาออกไป แค่นั้นนะคะ
อืม
แต่ไม่ได้พูดอะไรที่แบบ
คือช็อตเนี้ยมันเป็นตอนสุดท้ายตรงที่ว่าเราบอกว่าเราจะกลับแล้วเนี่ยตอนที่เรารู้สึกว่าเอ้ยมันเหมือนมีเรื่องอะไรไม่ดีเนี่ยเราเตรียมตัวที่จะกลับเรารู้สึกแบบเราไม่ปลอดภัยเราเป็นผู้หญิงเรากำลังจะรีบเตรียมกลับก็คือให้น้องกลับรีบออกเคลียร์น้องออกไปก่อนเซตนึงแล้วทีนี้เนี่ย
ค่ะ ใช่ ค่ะ
จังหวะนั้นนะอุ้มกับโบอ่ะก็คือหันไปเห็นแล้วว่าน้องคนเนี้ยเดินมาเนี่ยคือหน้าเขามีเลือด
ใช่
เราก็ยิ่งตกใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เราก็ตกใจว่าเกิดอะไรขึ้น
ตรงนี้แหละ
ใช่
อืม
แล้วเราก็เลยยิ่งรีบลงออกไปที่ลิฟต์เพื่อที่จะไปรอลิฟต์แล้วโบเนี่ยแหละค่ะที่อยู่หน้าลิฟต์เพื่อรอลิฟต์จะลงเซตต่อไปส่วนทางอุ้มเนี่ยรอเคลียร์บิลอยู่
ค่ะ ใช่
ระหว่างที่รอลิฟต์เนี่ยน้องคนนี้ก็เดินมาพร้อมกับผู้ชาย4 คนที่แบบพยุงน้องเข้ามา
ค่ะ
แล้วโบก็ยังจะถามน้องเขาด้วยคือเพื่อนโบอีกคนหนึ่งที่ชื่อเป้เนี่ยก็บอกว่าเออให้เขาไปก่อนก็คือให้น้องคนนี้เข้าไปในลิฟต์ก่อนก็ยังถามว่าเป็นอะไรเกิดอะไรขึ้นก็ยังพูดกับน้องอย่างนี้เลย
ค่ะ
เสร็จแล้วน้องก็เหมือนแบบ มันถ้าจะพูดอะไรไม่รู้ค่ะแล้วก็เขาก็ปิดลิฟต์ก็ปิดเขาก็ลงลิฟต์ไป
แค่นั้นเองใช่
อืม อืม
อุ้มมันเย็นนี้เห็นว่าพี่บอล
จะมาร่วมแถลงข่าวประเด็นอะไรไหมครับ
ขอโทษนะครับพอดีว่าคุณบอลติดธุระด่วนนะครับซึ่งก็เลยทำให้ไม่สามารถมาแถลงข่าวได้ก็เดี๋ยวส่วนของคุณบอลนะทางพนักงานสอบสวนก็ขอความร่วมมือไปให้ถ้อยคำเหมือนกันก็อาจจะต้องรอให้ถ้อยคำของพนักงานสอบสวนให้เสร็จสิ้นก่อนถึงจะมาแถลงข่าวอีกครั้งหนึ่งครับ
พนักงานสอบสวนนี่เขานัดเมื่อไหร่ครับ
ตอนนี้กำลังอยู่ในส่วนของประสานกับพนักงานสอบสวนอยู่อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าตอนนี้มีการสอบกันหลายปากมากที่ขอความร่วมมือทั้งกลุ่มดาราแล้วก็ พนักงานในร้านอะไรต่างๆด้วยครับซึ่งก็ยังไม่ได้แจ้งเวลาที่ชัดเจนว่าจะให้เข้าไปให้ปากคำให้ เมื่อไหร่อย่างไรครับซึ่งน่าจะประสานกันพรุ่งนี้ครับว่าเมื่อไหร่
อืมไม่เข้า อืม
ทางแม่ผู้เสียหายเขาติดใจนิดนึงว่าช่วงที่เกิดเหตุชุลมุนกันเนี่ยทำไมกลุ่มดาราที่อยู่ในเหตุการณ์ทำไมไม่เข้าไปห้ามเราอยู่ไหมครับช่วงที่เขาชุลมุน
ตอนเขาชุลมุนกันเราไม่ทราบเลยค่ะ
เราไม่รู้เรื่องเราไม่รู้เรื่องเลยค่ะเราไม่รู้เรื่องจริงๆเราอยู่ที่โต๊ะของเราแล้วเหตุการณ์มันเกิดขึ้นอีกที่หนึ่งซึ่งเราไม่ได้รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นจนกระทั่งมีคนมาบอกว่าให้พวกเรากลับ
ใช่ค่ะ เราไม่รู้เรื่องจริงๆ ใช่ ใช่
พวกเราถึงเอ๊ะอะไรยังไงถึงได้หันไปเห็นว่าคนกลับ
อะไรยังไงก็เลยทยอยแล้วหนูก็พยายามเคลียร์ทุกคนออกก่อนด้วยความที่เราเป็นคนชวนน้องมาเราก็พยายามเคลียร์ให้น้องๆกลับไปก่อนซึ่งเราไม่ได้เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเลยค่ะว่ามีการทำอะไรกันเกิดขึ้นนะคะไม่เห็นจริงๆค่ะถ้าขึ้นไปดูที่จุดที่โต๊ะที่น้องนั่งกับจุดที่เกิดเหตุมันไกลกัน
ไม่เห็นจริงๆค่ะ มันไกลกันมาก
แล้วคนก็เยอะคือเราไม่สามารถจะแบบ เห็นว่ามีอะไรเกิดขึ้นนะคะ
มีเสียงเพลงด้วย
ใช่
แล้วที่ข่าวที่ออกไปกระทบอะไรกับน้องๆที่มากับเราและกับตัวเรา
กระทบมากค่ะกระทบมากแล้วก็จริงๆต้องขอบคุณทางคุณพ่อคุณแม่ของน้องนะคะเพราะว่าเราก็เหมือนได้ดูที่คุณแม่กับน้องไลฟ์เมื่อตอนบ่ายนะคะว่าเขาทราบว่านักแสดงไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วยอะไรเงี้ยค่ะเพียงแต่ว่าเราก็ไปนั่งทานอาหารทานปกติเราเข้าใจค่ะว่าด้วยความที่เราเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงเราอยู่ในที่จุดนั้นซึ่งเราไม่ได้ทำอะไรก็แล้วแต่มันก็คงจะมีการโดนรวมไปด้วยแต่อุ้มก็อยากให้ใช้วิจารณญาณในการเสพข่าวนะคะแล้วก็ไม่อยากให้ทุกคนเขาเดือดร้อนกับในสิ่งที่เราไม่ได้ทำอะไรเลยจริงๆคือเราบริสุทธิ์ใจที่จะออกมาพูดณตรงนี้
กระทบค่ะ เกี่ยวข้อง เราไม่ได้ทำใช่ค่ะ ค่ะ
อุ้มอยากมาพูดในฐานะที่เราเป็นนักแสดงอุ้มไม่อยากให้ทางนักแสดงทุกๆคนที่เป็นอยู่ในวันนั้นเสียหายทางผู้ใหญ่ ก็
ต้องโดนตำหนิมาตำหนิพวกเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องตำหนิพวกเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทั้งๆที่เราไม่ได้ทำอะไรก็เลยอยากให้เข้าใจตรงนี้ว่าบางที
ใช่
มันบางคำประโยคบางคำพูดมันเป็นการเหมารวมแล้วก็ทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง
ใช่ตัวเราเองเราเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงเรารู้อยู่แล้วว่าเราควรจะต้องวางตัวยังไงทำตัวยังไงค่ะ
ไม่ได้มีอภิสิทธิ์เหนือคนอื่นแต่อย่างใดแล้วก็ไม่เคยคิดอย่างนั้นด้วย
ใช่ ไม่เคยคิดแบบนั้นเลยค่ะเกิดมันเป็นนักแสดงอุ้มไม่เคยคิดว่าแบบจะใช้อภิสิทธิ์เหนือคนอื่นอะไรก็แล้วแต่
ถามนะครับแล้วตอนแรกคิดไงถึงไปที่ร้านเนี่ย
ไปเป็นปกติอยู่
ร้าน
ไปเป็นธรรมดา
แล้วค่ะ
อ๋อร้านนี้ไปประจำอยู่แล้วใช่ไหม
อยู่แล้วค่ะ
ใช่
ครับ
ก็ไปทานข้าวอยู่ใกล้
ค่ะไปทานข้าวเพราะว่าเราอยู่พักที่นี่อะค่ะแล้วตอนกลางคืนที่เดอะคอแบบดาดฟ้าจะไม่ได้ทานนะไม่มีอาหาร
ครับ เออ
เราก็จะไปทานร้านนั้นเป็นปกติอยู่แล้วค่ะ
รู้จัก เจ้าของร้านเลยไหมแถวที่นั่นเลย
รู้จักค่ะเจอกันมาเราไปที่ร้านเราก็เจอเขาอะค่ะ
อ๋อรู้จักใช่ไหม อ๋อรู้จักเลยไปกินประจำ
ใช่ค่ะ อุ้มอยู่คบกันมาเป็นปีเราก็ไปกันปกติไม่ได้มีอะไรค่ะ
อืม
เราได้คุยกับคุณบอลถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นยังไงบ้างนะคะหลังจากที่เหมือนกับ มีคนกล่าวว่าคุณบอลนี่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องเนี้ย
ณจุดตรงของพี่บอลที่ขอให้อนุญาตพี่บอลเป็นคนมาพูดได้ไหมคะ
ครับผมเดี๋ยวส่วนของคุณบอลเนี่ยเดี๋ยวต้องให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนก่อนนะครับหลังจากให้ปากคำเสร็จแล้วเราจะ
ค่ะ
อาจจะขอเรียนเชิญมาให้แถลงข่าวอีกครั้งหนึ่งนะครับน่าจะไวๆนี้นะครับ
ค่ะ
ในส่วนของกลุ่มดาราทางตำรวจเรียกไปให้ปากคำอะไรไหมครับ
เมื่อกี้ทางตำรวจแจ้งขอความร่วมมือในการมาให้ปากคำเช่นกันครับแต่ ยังไม่มีเป็นลายลักษณ์อักษรขอความร่วมมือทางเราก็กำลังจะประสานกลุ่มดาราว่าใครพอสะดวกที่มาได้วันไหนอย่างไรที่จะมาให้ความร่วมมือเต็มที่กับพนักงานสอบสวนครับ
ซึ่งพวกเราก็ยินดีค่ะ ก็จะเล่าความจริงเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่ามันแบบเราเห็นอะไรเรารู้อะไร
ค่ะ
บ้าง
ค่ะ
ค่ะ
เห็นว่าอาคารนะเจ้าของเขายกเลิกสัญญาอีกหน่อยไม่มีร้านประจำแล้วนั่งรู้สึกยังไง
อะไรนะคะ
เจ้าของเขายกเลิกสัญญาเช่าแบบนี้แล้ว
ค่ะ
แล้วก็คุณธนินเองก็บอกว่าไม่ทำแล้วเนี่ย มีความรู้สึกอย่างไรนะว่า เราเป็นสาเหตุที่ทำให้ร้านเขาปิดหรืออะไรไหม
ไม่
ปิดกิจการไปเลยฮะ
หนูไม่ได้มองว่าหนูเป็นสาเหตุนะคะหนูมองว่ามันเป็นเรื่องของ
ไม่ครับ
พนักงานหรือว่าของสิ่งที่มันเกิดขึ้นซึ่งเราไม่ได้อยู่ณตรงจุดนั้นเราไม่ได้เป็นสาเหตุที่ทำให้เขาต้องปิดร้านทุกอย่างมันเป็นขั้นตอนของกระบวนการกฎหมายจะปิดหรือจะเปิดทุกอย่างกฎหมายเป็นตัวกำหนดนะคะ
กรณีสื่อออนไลน์ก็นำเสนอข่าวแก๊งดารารวมกลุ่มทืบเนี่ยมีความเห็นยังไงบ้าง
เดี๋ยวส่วนนี้ครับเรากำลังไปรวบรวมหลักฐานต่างๆกำลังมาแล้วก็ต้องมานั่งคุยอีกทีว่าจะดำเนินการยังไงเพราะตอนนี้มันเกิดความเสียหายทั้งต่อชื่อเสียงและต่องานที่จะเกิดขึ้นในอนาคตด้วยเรากำลังรวบรวมอยู่แต่ถ้าเกิดว่าณวันนี้ได้รับฟังความกระจ่างไปบางส่วนแล้วก็อยากขอให้พี่น้องสื่อมวลชนช่วยเสนอข่าวในด้านเราด้วยว่าข้อเท็จจริงเราเป็นอย่างไรนะครับส่วนเรื่องการดำเนินคดีหรือไม่เดี๋ยวขอดูกันอีกทีว่าจะดำเนินการอย่างไรครับ
คุณนุ่นครับก็ที่ว่าคุณนุ่นพูดเมื่อกี้ว่า แม่เขาไม่ได้พาดพิงถึงตรงนี้เลยขอบคุณตกลงจะไปเยี่ยมเขาไหม จะไปเยี่ยมผู้เจ็บบาดเจ็บไหม
ถ้า จริงๆอุ้มถ้าไปได้อุ้มไปได้เลยค่ะอุ้มไม่ได้มีปัญหาอะไรกับทางเขาอยู่แล้วค่ะยินดีค่ะยินดีที่จะไปค่ะ
แล้วอยากไปไหม วันไหน
โอ้ไม่ได้กำหนดวันค่ะ
เรา ไม่ได้กำหนดนะคะ
เพราะว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นไวมาก
ครับ ในส่วนของคุณบอลนี้เขาได้เป็นหุ้นส่วนทางร้านมารีสกายครับ
คุณบอลไม่ได้เป็นหุ้นส่วนทางร้านมารีสกายแต่เป็นเพื่อนกับเจ้าของร้านเฉยๆครับไม่มีหุ้นส่วนหรือว่าเกี่ยวข้องกับมารีสกายเลย
ค่ะ ค่ะ
พอทราบเวลาที่เกิดเหตุ
เวลาที่เกิดเหตุประมาณ 5 ทุ่มเศษๆนะครับประมาณนั้นครับ ไม่ทราบว่าพอมีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับ ถ้าไม่มีเพิ่มเติมผมขออนุญาตจบการ แถลงข่าวนะครับ ในวันนี้เพราะว่าเนื่องจากว่าผมขอความร่วมมือจาก ได้รับขอความร่วมมือจากพนักงานสอบสวน ซึ่งต้อง
ค่ะสวัสดีค่ะ ทอทงนอหนูแหวะงองูสอเสือกรันสอสารา
แล้วคุณโบล่ะครับ
โบเป็นศักดิ์สิริวัฒนาค่ะ
มันจะสิริ
ค่ะวัดเป็นศักดิ์สิริวัฒนา
วัฒนา
ใช่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ